ติดดาวไทม์แอนฟิลด์ครับติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์เอามาฝากพี่เช่นเคยอีกแล้วครับในค่ำคืนนี้ครับและผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมาผมบอกเลยครับพี่ๆครับเต็มข้อเต็มแข้งกันอีกแล้วครับพี่ๆครับถึงแม้ว่าตัวเน้นหน้าช่องเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ได้มาตามนัดอย่างที่คาดไว้นะครับแต่ในครอบครัวของไทม์แอนฟิลด์ครับกับ2ตัวเน้นอีก2ตัวและชุดโครงไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟแตกกันเต็มเต็มข้อเต็มแข้งกันอีกแล้วครับ31 วันมาแล้วครับกับชุดโครงไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟวันนี้เข้าสู่32นะครับบอกเลยครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่ได้เปิดใจเข้ามาครับอย่ามัวรอช้าครับเปิดประตูเข้ามาครับในอาณาจักรของ ไทม์แอนฟิลด์ครับ @tm09 อย่าลืมใส่แอดนำหน้ามาด้วยนะครับ และหนึ่งคู่หน้าช่องนาเชียร์นะครับคืนนี้ครับขอพาพี่ๆไปกันที่ศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานครับเป็นการพบกันระหว่างบอมมาปอกนาทีมลำดับที่ 10 ของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างมันโมนะครับ โดยเจ้าบ้านบอมมาปอกนาครับภายใต้การนำทีมของกุนซือร่วมรักษาการอย่างอันเดรียสเองเกอรามาร์กกับทางด้านของโอรอฟเมลเบิร์กเริ่มเก็บแต้มได้มากขึ้นในช่วงหลังครับซึ่งเกมที่แล้วพวกเขาเนี่ยก็แบ่งแต้มกับทางด้านของวาเทลัสในเกมเยือนนอกบ้านมาได้ด้วยส่งผลให้ตลอด 5 เกมหลังสุดแพ้มาแค่เกมเดียวเท่านั้นครับส่วนทางฝั่งของมันโมภายใต้ทานทำทีมของเฮริกลิสตอมยังคงรักษาผลงานและมาตรฐานของตัวเองไว้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับเกมที่แล้วก็เก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งมาได้อีกด้วยนอกบ้านของพวกเขาทำให้ผลงานของทีมตลอด 5 เกมสุดยังคงไม่พ่ายแพ้ใครแถมก็เป็นการเอาชนะมาได้ถึง 4 เกมด้วยกันครับดูแล้วเกมในวันนี้มันโม่บุกมาด้วยความลงตัวที่แน่นอนกว่าเยอะครับและสถิติที่เจอกันมาพวกเขาก็ยังทำมาได้ดีกว่าตลอดซึ่งการเจอกัน 16 ครั้งหลังสุดเจ้าถิ่นไม่เคยเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับแถมเป็นการพ่ายแพ้ไปถึง 13 เกมทำให้เกมนี้น่าจะออกมาในรูปแบบเดิมครับฉะนั้นแล้วติดดาวไทม์แอนฟิลด์ในหน้าช่องหน้าเชียร์ในค่ำคืนนี้ครับขอพาพี่ๆไปเชียร์กันที่มันโมดูแล้วโก้จริงๆแล้วครับและติดดาวตัวอื่นจะเป็นอะไรครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของไทม์แอนฟิลด์จะวางมาให้แบบไหนและที่สำคัญครับชุดของไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟที่กำลังจะทำสถิติในวันที่ 32 ครับจะวางมาให้ในรูปแบบใดติดตามได้ใน Academy ของไทม์แอนฟิลด์ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับพี่ๆครับสวัสดีครับ